เรือ ฝันเห็นเรือ ทำนายฝันว่า คุณจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และอาจได้ลาภจากการเสี่ยงโชค ฝันว่านั่งเรือ ทำนายฝันว่า อาจได้ลาภจากการเสี่ยงโชค สิ่งที่ลงมือทำ หรือกำลังลงมือทำ จะประสบความสำเร็จดังหวัง ฝันว่าพายเรือ ทำนายฝันว่า ในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แต่จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น เจริญก้าวหน้าขึ้น ฝันเห็นเรือล่ม ทำนายฝันว่า คุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ หรืออาจจะมีโชคจากการเสี่ยง แต่สิ่งที่คุณคิด หรือกำลังลงมือทำ ผลที่ออกมาอาจจะไม่เป็นดั่งใจคิด ช่วงนี้ดวงของคนที่ฝันเห็นเรือ อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปธุระหลายแห่ง จนแทบไม่มีโอกาสหยุดพัก ทำดีจะได้ผลดีกลับคืนโดยเร็ว ใครที่ประสงค์ร้ายกับคุณ ก็จะได้ผลร้ายให้คุณเห็น และคุณจะได้พบปะรู้จักเพื่อนใหม่ เพิ่มโดยเฉพาะคนอายุมากกว่า เรื่องของความรัก คนโสดจะได้ดีใจกระโดดโลดเต้น เพราะจะเจอคนที่ถูกใจมาสารภาพรักต่อหน้า ความรักหากมีปัญหากัน ก็ต้องค่อยๆพูด ค่อยๆจา อย่าด่วนตัดสินใจพูดอะไรโดยไม่คิด เพราะจะทำให้คุณมานั่งเสียใจภายหลัง คนมีคู่หากทำงานติดต่อกับคนต่างชาติ ระวังคนรักของคุณจะหึงหวง ดวงการเงินการงาน ช่วงนี้มีเพศตรงข้ามอุปถัมภ์ อุ้มชู ทำให้ผ่านพ้นช่วงอุปสรรค หรือได้รับสิ่งที่ดีๆนอกเหนือความคาดหมาย แต่อาจจะเดือดร้อนเรื่องเงิน จนถึงขั้นเป็นหนี้เขาได้ เพราะความประมาทและความไม่หนักแน่นของคุณเอง คุณมีเกณฑ์เดินทางด้วยเรื่องของงาน และจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี เลขเสี่ยงโชค สองห้า สองสาม ห้าสาม สองห้าหก สองสามห้า สามห้าสาม ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ